สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยนะคะ กับทำกินทำขายสไตล์โซดานะคะ วันนี้เราก็จะมาตำมะยมแซ่บๆนะคะ สูตรบ้านๆง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะคะมะยมนี้ใช้อยู่ 350 กรัมนะคะ ปูดอง ปูนาดองนะคะ ดองน้ำปลานะคะ พี่สาวเขาดองไว้ก็เอามาใส่ มีกะปิวันนี้จะลองใส่กะปินี้ด้วยกะปิมี2อย่างค่ะ นี่จะลองใส่กะปินี้ผสม กะปินี้ไม่เค็มนะคะ จะค่อนข้างหวานนะคะ หรือเราจะไปจิ้มสดๆก็อร่อยนะคะ ส่วนกระปุกฝาแดงนะคะ ก็จะเค็มกว่าฝาขาวนะคะ แต่ก็รสชาติอร่อยเหมือนกันนะคะ จะใส่2อย่างเลยนะคะกะปิ แล้วก็น้ำตาลนะคะปลาร้าแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยนะคะพริกก็ตามชอบค่ะ วันนี้ขอจัดจ้านหน่อย ใส่พริกแห้งนะคะ ถ้ามีพริกสดก็จะใส่พริกสดก็ได้นะคะ พริกสดหมดนะคะ เราก็ใส่แต่พริกแห้งโขลกแค่หยาบๆแล้วแต่สูตรนะคะ แล้วก็มะยมก็ได้มาจากน้อง เอามาให้นะคะ น้องนิดนะคะ ขอบคุณเจ้าของมะยมด้วยนะคะมะยมนี่ใช้อยู่350 กรัมโขลกทีละหน่อยพอน้ำเขาจะกระเด็นค่ะโขลกทีละหน่อย จะใส่ทีไม่เยอะถ้าเราตำพร้อมกันเยอะๆครั้งเดียวนะคะ จะน้ำค่อนข้างจะกระเด็นนะคะ จะตำยากอย่างนี้ตำทีละหน่อยทีนี้ก็เอามารวมกันเลย รวมกันเลย จากนั้นก็ตามด้วยปูดองเลยนะคะกะปิก็ใส่อย่างละ1ช้อนพูนๆนะคะน้ำตาล2ช้อน ผงนัวนะคะ เพิ่มความอร่อยค่ะน้ำปลาร้าว่าครกมันจะเล็กไปนะคะ ทุกคนเปลี่ยนครกค่ะตำไม่สะใจค่ะ นี่ ใช้ครกใหญ่ๆนึกว่ามันจะพอ ชิมชิมชิม อร่อย ตำมะยมของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ มาค่ะทุกคนกินตำมะยมด้วยกัน แซ่บๆด้วยกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ